สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องถาอินเทอร์นิวนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีการรายงานข่าวนะครับโดยทางด้านสำนักข่าวบลูมเบิร์กนั้นได้มีการอ้างแหล่งข่าวนะครับว่าเจ้าหน้าที่กระทรวงการคลังของซาอุดีอาระเบียส่งสัญญาณเตือนไปยังกลุ่ม จี เซเว่น แบบส่วนตัวไม่เห็นด้วยกับการยึดทรัพย์ของรัสเซียที่อายัดไว้ราว สามแสนล้านดอลลาร์สหรัฐส่วนใหญ่อยู่ในยุโรปโดยบอกว่าหากทำเช่นนั้นซาอุดีอาระเบียนั้นจะขายพันธบัตรของชาติยุโรปบางส่วนโดยมีการเอ่ยถึงพันธบัตรสกุลยูโรที่ออกโดยฝรั่งเศสอย่างเฉพาะเจาะจงอีกด้วย คำขู่ที่มีนัยสำคัญของซาอุดีอาระเบียมีขึ้นก่อนหน้าการประชุมกลุ่ม จี เซเว่น ในเดือนพฤษภาคมและเดือนมิถุนายนขณะที่ชาติสมาชิกยังมีความเห็นไม่ตรงกันอยู่ในเวลานั้นว่าควรทำอย่างไรกับสินทรัพย์รัสเซียที่อายัดไว้ในประเทศสมาชิกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังรัสเซียนั้นเปิดปฏิบัติการทางทหารในยูเครนแต่ในที่สุดผู้นำกลุ่ม จี เซเว่น ได้บรรลุข้อตกลงเป็นแผนจัดหาเงินกู้ให้ยูเครน ห้าหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐภายในสิ้นปีนี้โดยใช้ดอกเบี้ยจากสินทรัพย์ สามแสนล้านดอลลาร์สหรัฐของรัสเซียนั้นมาเป็นส่วนช่วยเหลือด้วยนะครับกระทรวงการคลังของซาอุดีอาระเบียปฏิเสธเรื่องการกดดันกลุ่มประเทศ จี เซเว่น โดยระบุในแถลงการว่าความสัมพันธ์ของซาอุดีอาระเบียกับกลุ่ม จี เซเว่น และประเทศต่างๆยึดหลักเคารพซึ่งกันและกันซาอุจะหารือทุกประเด็นเพื่อส่งเสริมการเจริญเติบโตของโลกและเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับระบบการเงินโลกซาอุดีอาระเบียถือครองพันธบัตรสหรัฐประมาณ หนึ่งจุดสามห้า แสนล้านดอลลาร์สหรัฐและพันธบัตรสกุลยูโรยังไม่ทราบจำนวนยุโรปนั้นไม่ได้กังวลผลกระทบจากการขายพันธบัตรฝรั่งเศสแต่กังวลว่าประเทศอื่นๆนั้นจะดำเนินการตามรอยซาอุดีอาระเบียหากว่าซาอุดีอาระเบียนั้นมีการเทขายพันธบัตรเหล่านั้นด้วยการกระทำของซาอุดีอาระเบียสะท้อนความวิตกว่าการยึดทรัพย์สินต่างชาติเช่นนี้จะเป็นบรรทัดฐานให้ประเทศอื่นๆทำตามในอนาคตโดยยกประเด็นด้านสิทธิมนุษยชนขึ้นมาเป็นเหตุผลในการยึดทรัพย์เคียบโพสต์รายงานด้วยนะครับว่าที่ผ่านมาซาอุดีอาระเบียนั้นไม่ได้แสดงจุดยืนเป็นรูปธรรมหลังรัสเซียเปิดปฏิบัติการทางทหารในยูเครนไม่ได้เข้าร่วมประชุมสันติภาพโลกในสวิตเซอร์แลนด์เมื่อเดือนที่ผ่านมาและปฏิเสธลงนามแถลงการร่วมที่มีเนื้อหาประณามรัสเซียแต่เคยเป็นเจ้าภาพจัดประชุมนานาชาติว่าด้วยแผนสันติภาพยูเครนเมื่อเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และมีบทบาทสำคัญในการเจรจาแลกเปลี่ยนนักโทษระหว่างยูเครนกับรัสเซียเมื่อเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่ขณะเดียวกันนั้นซาอุดีอาระเบียได้รักษาความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจใกล้ชิดกับรัสเซียและแนบแน่นยิ่งขึ้นหลังจากที่ยูเครนถูกทางด้านรัสเซียเปิดปฏิบัติการทางทหารและรัสเซียถูกตะวันตกโดดเดี่ยวทางด้านเศรษฐกิจนี่เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับกับรายงานข่าวชิ้นนี้ที่บอกว่าซาอุดีอาระเบียนั้นขู่ที่จะขายพันธบัตรของยุโรปหากว่าเดินหน้ายึดทรัพย์รัสเซียนี่เป็นเรื่องราวข่าวสารที่ช่องถาอินเตอร์นิวเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่องถาอินเตอร์นิวด้วยครับ